นะครับสำหรับตัวผมเองนะครับเราก็ใช้ทฤษฎีนี่นะครับผม
เติบโตดีนะครับเจริญเติบโตก้าวหน้าทุกๆครั้งที่มานะครับ
ก็คือน้ำนะครับ
เหมือนกันเลยวันนี้เหมือนกันที่ต้นไม้ห้าหกต้นที่เรามาปลูกเหมือนกันนะครับ
ที่อยู่ในชักโครกบางรุ่นนะครับ
เดี๋ยวมันจะโตขึ้น
ภายภาคหน้ามันจะโตขึ้นนะครับมันจะให้ร่มเงานะครับ
ที่มีปริมาณที่เยอะเกินไปกว่าสามลิตรนะครับ
มันยังเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่พวกเราได้มาร่วมกันทำนะครับ
ก็ใช้วิธีใช้ขวดนะครับ ขวดน้ำดื่มนี่แหละครับ
ค่ะเอ่อจริงๆเราจะพยายามเอ่อ
แล้วใส่ทรายไปให้เต็มนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็
ตอนนี้เร่งให้เขาไปเอาข้าวเพราะเรานัดเขาไว้แต่ว่าใกล้ๆสิบเอ็ดโมงเอ่อว่าพี่ๆจะมาถึงแต่ว่าพี่ๆเราแรงดี
วางลงไปในโถถังถังชักโครกนะครับถังพักน้ำนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถลดปริมาณ
นั้น
มาก
ได้นะครับ
พี่ๆสมน้ำหน้า
ถึงเร็วมาก
เราใช้ ขนาดนี้ สอง ขวดก็ได้ลิตรกว่าครับผมหนึ่ง
สมน้ำหน้าที่อยากมาก่อนดีดีต่อให้หิวดีดี
ขวดก็ประมาณหกร้อย นะครับหกร้อยซีซี เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วย
ฮะ
นะ
ไม่ใช่
ให้
ครับ
ความผิดนะ
เรา ลดโลกร้อนและลดพลังงานได้ครับ
ไม่ใช่ความผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ที่ผมเรียนให้ทราบว่าถ้า
ปล่อยมือมันจะต้องแน่งต้องแน่งไปไงต้องระวังทุกคนต้องระวังเขานะฮะเพราะว่าเขาเป็นเด็กหลังห้อง
อ๋อเหรอคะ
เราจะผิดระเบียบนิดนึง
ไม่แต่ตอนปั่นปั่นอยู่หน้าสุดไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ถ้าล้มก็คือข้างหลังเหยียบแน่เลย แต่ทำเป็นไปห่วงพี่เขานะไม่มีเบรกนะ
<laughs> ทำเป็นห่วงเขา
เออแต่ว่าตัวเองน่าห่วง
คราวหน้าเจอพวกผม
รถเดี๋ยวรถเขาสมบูรณ์ไหมพี่
อะ
รถเขาอะสมบูรณ์ดีไหม
โอ้สมบูรณ์มากเพิ่งมาสดๆเลย
เหรอ
ล้างมาให้เขาเลย เอามาจากบ้าน
นี่มีท่าวอร์มให้ชาว
ใช่
เอามาจากบ้านเขาด้วย
จักรยานด้วย
เอาขนมาให้จากบ้านเลยแล้วก็ฟิตให้
คือ
มาแต่ตัว
อย่างดี มาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊ง
เออมาแต่ตัวของเพื่อนทั้งนั้น
คือคุณต๊อกเนี่ยเขามีจักรยานแต่ไม่ค่อยไว้บ้านตัวเองไว้บ้านปีเตอร์ ตัวเองจะได้ไม่ต้องขนมาไง
อ๋อ อ๋อนี่แถวบ้านเรียกแบบสร้างภาระให้เพื่อน
นี่ อันนี้คือวิธีการประหยัดพลังงาน
ลดโลกร้อน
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 ด้วยการใช้เพื่อน
เดินให้มันน้อยลง
ใช่เพราะว่าบ้านเขาเป็นเบสไว้แล้วกัน
อ๋อ
ครับผม
เพราะว่าบ้านเขาเป็นแหล่งรวมของเอ่อเพื่อนฝูง
เด็กหลังห้อง
แล้วเราถ่ายภาพได้ต่างๆเราก็จะไปรวมที่บ้านเขาอยู่แล้ว
โอ้เหตุผลดูดีอะ
มีกี่เส้นครับมีคุณต๊อกมีกี่เส้นครับ
เราทุกอย่างเราไปไว้ที่บ้านเขายกเว้นเงินครับ
คุณต๊อกครับ มีกี่เส้นครับมีกี่เส้น
อะไรอะไรกี่เส้น
อ่าบอกบ้านเขาเป็นเบสเบสมีกี่เส้นครับ
โอ้โห
อ๋อ หกพอ
พี่ครับบ้านใครมีเบสหกเส้นครับพี่คะช่วยเคลียร์กันนิดนึง
โอ้วันนี้แบบสนุกสนานนะหลบหลุม
ค่ะ หลบหลุม
ชอบตรงหลบหลุมเนี่ย
นี่เรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์วิบไอ้จักรยานวิบากอยู่หรือเปล่าคะ
นี่ผมไม่รู้อยู่ในกรุงเทพหรือเปล่า
เราพบธรรมะ เราจะพบกับธรรมะ
หลุมบ่อเยอะ
พี่คะพี่มีประสบการณ์ไปปั่นไกลถึงเชียงลงเชียงราย มันวิบากเท่ากรุงเทพไหมคะ
โอ้โหอันนู้นวิบากกว่าเยอะครับตอนขึ้นเขาลำปางเนี่ย ขึ้นไปแล้วน้ำตาไหลสามสี่รอบแล้ว
ได้ข่าว ทำไมคะซาบซึ้ง
มันซาบซึ้งมากมันไม่มันไม่เห็นยอดเขาสักที
ลากงอกแล้ว
พอผ่านโค้งไปคิดว่าจะเจอยอดเขาก็ไม่เจอ
น้องขยับไปด้วยคุยด้วย
ยี่สิบสามสิบโค้งครับถึงจะเจอ
อ่ะเราก็ขยับไปเพราะแดดไล่เรา
โอ้ไม่เป็นไรครับเราคนปั่นจักรยานเราตากแดดอยู่แล้ว
เราหาเรื่องไง ไม่กบอะสวยไงตากแดดไม่ได้
อ๋อนี่ไง ลักษณะมาสองแถวใช่ไหมเนี่ย
ลักษณะ
ประมาณว่า
อ้าว
มาไม่มีเหงื่อเลยนะไม่มีเหงื่อเลย
แต้ม
เป็นคนฟิตว่างั้น แอบได้ยินบ้าง
มีการปิดปัน
เรามีการชนเล็กน้อยฮะมุกนี้ตลอดก็คือถ้าเจอพวกผมนะฮะสามคนก็จะร้องร้องร้องเพลงนี้นะครับ เรามาปั่นเรามาปั่น จำได้ไหมฮะ
เอาเอาเอาให้จบเลยเขางงเลย
เออพี่คะเพลงนี้เหมือนเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิตอะ
เอายาวเอา ยาว
เรามาปั่นเรามาปั่นกล้ามเนื้อต้นขาเรามาปั่นเรามาปั่นเซลลูไลท์ไม่มาเรามาปั่นเรามาปั่นปั่นขึ้นภูเขาทุกอย่างใหญ่ขึ้น ฮัลโหลฮัลโหล ปั่นลงภูเขาส่วนโตเล็กลง ปั่นไปเจอหมาเราไม่กัดหมาปั่นไปเจอหมีเราคุยกับหมี
พี่คะนี่เพลงจริงเหรอคะพี่สาบานเถอะค่ะพี่ว่ามันเป็นเพลง
เห็นไหม ครับ สังเกตไหมทำไมว่าไมค์ดับตลอดไมค์มันยังไม่อยากฟังเลย
พี่สาบานเถอะค่ะว่าเมื่อกี้มันเป็นเพลง
เรามาปั่นเรามาปั่นกล้ามเนื้อต้นขา เรามาปั่นเรามาปั่น
พี่ พี่แล้วหมวกเนี่ยค่ะพี่คิดนานไหมคะ
หมวกนี้เป็นหมวกของ นักปั่นอาวุโสเชียงใหม่
ค่ะ
มอบให้กับพวกเราตอนที่เราไปปั่นหาครูจู้หลินนะฮะ
ค่ะ
ก็เลย
รอบหน้าเดี๋ยวเราไปปั่นไปนราธิวาสไปกันไหมพี่
ไปครับผม
เออว่าจะไปนราอุ้ยนราธิวาสสวยมากนี่เราหลบแดดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ หลบแดดแล้วแต่ปั่นไปด้วยอาจจะต้องมีการฝึกหลบกระสุนเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร
ไม่มีไม่มี
เราจักรยานเขาไม่ทำร้ายเราหรอก
เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานพี่เต๋าไปเคลียร์ทางไว้แล้วเอาจักรยานไปมอบเขาอะ
แล้วพี่ทุกดวงตาไปด้วยไหม
ไปพี่ตุ๊กไปเขาไปกันเยอะแต่เราไม่ได้ไปไง
ครับ การรณรงค์ของผมนะครับเพื่อช่วยลดโลก
เพราะผม
เราไม่ได้ไปไง
ร้อนเนี่ย
อืม
ด้วยตัวเอง
เพราะว่า สี่ร้อยสามสิบ
ครับ
นะครับก็อย่างเช่น
มันเต็ม
คราวหน้ายังมีใช่ไหมฮะ
ช่วงที่เขาขับรถไปทำงาน
มี
สำหรับครอบครัว
กันผมก็จะไม่
ไปยะลาค่ะ
ข่าว
ขับไปผมจะเดินไป
ยะลาค่ะรอบหน้าที่เราจะไปก็คือ
นะ
ครอบครัวข่าว
มีภารกิจที่
จริงเหรอ
ไม่จริงอันนี้ไม่จริงเพราะมันไกลแต่ว่า
จักรยานที่จังหวัดยะลา
ที่นั่นเราไปมอบเหมือนกันใช่ไหม
สิ่งที่ทำแน่นอนเลยใกล้ตัวเรามากที่สุดคือบ้านเรา
เหมือนกันค่ะแบบวันนี้แบบเมื่อวานเลยก็คือมอบจำนวนมากแล้ว
ทำอะไรเอ่ย
บ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะ
ก็ให้น้องมารับไป
งั้นผมไป
เป็นดินที่มันทรุดลงไปหรือว่าหญ้าตรงไหนที่
ครับ
ซ้อมหลบกระสุนอยู่
ตายต้นไม้ตรงไหนที่มันเหี่ยวเฉา
สอบสมัครได้ไหม
ครับ
เรารีบเอามาลงแล้วซื้อสปริงเกิล
ผมอยากไป
เออพี่ดาคะพี่ดาพี่ดามีเพื่อนแล้วนะคะ
มาเปิด รอบบ้านทั้งวันเพื่อให้
ทำให้โลกเย็นลง
เวลาปั่นแล้วร้องเพลง
ทำให้โลกเย็นลง
พี่ดา
เออ
พี่ดา
มันอ้าวมันมันมันเป็นสิ่งที่ดีมัน
พี่ดาเขาอุตส่าห์
ไหวไหม
ต้องเริ่มจากบ้าน
ร้องเพลงเก่งแล้ว
มันมันก็แล้ว
เราก่อนไง
เจอผม
แต่คุณ
แต่จริงๆอ่ะ
ไหน
วันนี้ฉันปั่นคนเดียว
มันมันช่วยทำให้บ้านเย็นขึ้นจริง ๆ
อืม
เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงหมา
วันพรุ่งนี้เธอมาปั่นกับ
ครับ
มันนอนเนี่ยปกติมันจะร้อน
ฉัน
โอ้
มันชอบ
วัน
เพลง
ไปกลิ้งกับหญ้าเวลา
นั้นฉัน
เลี้ยงเหรอผมเห็น
มันร้อน
ปั่นคนเดียว
คุณปล่อยปละละเลยมากเลยหมา
รอวันนี้เรามาปั่นด้วยกัน
<laughs> เราไม่คุยเรื่องหมาสิ เราคุยเรื่องลดโลกร้อน
พี่
อ่าอ่า
เอาไปเรื่องเรื่องก่อน
พี่ช่วยดูหนุ่มๆ
ครับ
นะฉาไปเรื่องเรื่อง
ฝั่งนู้นดูทำหน้า
อ่าอ่าเรื่องโลกร้อน
มองเรามาปั่นเรามาปั่นกล้ามเนื้อต้นขา
สังเกตได้ปกติหมามันจะแบบหงุดหงิดอ่ะมันจะแบบ
อ่า
ถ้าผมนั้นเป็นเกาแล้วผมก็ปั่นนะ
เดี๋ยวต้องเดินไปที่หญ้าไปกลิ้งเอาแบบเหมือน
เปิดแอร์ให้มัน
ทุกทุกวัน
เหมือนควายจะลงปากว่างั้น
ถ้าผมเคยปั่น
เปิดแอร์
มันจะเป็น
ด้วยกันแล้วก็จะ
ให้มัน
มันจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เปิดแอร์คือ
ปั่นทันที กล้ามเนื้อไส้
รดน้ำ
อ๋อโอเค
ใน ตับไตไส้พุงไม่ดี
พอรดน้ำปุ๊บเนี่ยมันไม่ออกมาเลย
รีบมา
มัน
อืม
ปั่นวันนี้ก่อนที่
จะนอนอยู่ของมันตรงนั้นพอมัน
อันนั้นมันตาย
คุณจะไม่ได้ปั่น
เรารอบข้างเนี่ยมันรู้เลยว่า
อ่า
พี่คะ
บ้าน
เขาจะ
เป็นเกาปั่นได้ไหมคะพี่
เย็นขึ้น แล้วทำให้เราเปิดแอร์น้อยลงด้วย
เป็นเกาได้ได้
อ๋อประเด็นมันอยู่
เป็นเการัก
จริง
ตรงนี้
เธอ
ๆมันอ่าประเด็นอยู่นี้มันต้องเริ่ม
เป็นเกาก็พอได้ครับผม
แต่แต่คุณรู้ไหมว่าหมาคุณนอนตายอยู่ตอน
เป็นเกา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นโปลิโอ
ไม่ใช่ อันนั้น
อ๋อมันเย็นมันเย็น
อันนั้นไอไอตัวนั้นไอตัวนั้นเผาแล้วได้ตัวใหม่มาแล้ว
เกา
อ๋อตอนนั้นมันหลับสบาย
ไม่ไม่มันต้องเริ่มมาจากตัวเราก่อน
ต้องระวังนะฮะสัตว์
ครับ
ไม่ต้องไปเริ่มจากข้างนอก
ปีกต่างๆ
พี่คะเออคณะนี้นี่ปั่นใกล้เขาไหมคะ
บางทีโอ๊ยเดี๋ยวจะไปทำข้างนอกไม่ได้ทำสักที
ใช่
เริ่มฝึกตั้งแต่ที่บ้านเนี่ยแหละ
แซงเหรอคะ
ครับ
อ่ะ
ทำไมคะทำไมให้เขาแซง
ปีเตอร์
ของผม
ล่ะพี่
นักปั่น
ผมก็เลี้ยงหมา
เอาจริง ๆไม่เอา
สุภาพสตรี
อ่า
ขำนะ
เนี่ย
ผมก็อย่างแรกก็คือจักรยาน
ปั่นไวครับผม
ครับ
ตอนนี้ย้ายออฟฟิศมาใกล้ๆบ้านเพื่อจะขี่จักรยานไปทำงานได้
ปั่นไวมาก ชอบอยู่ข้างหน้าสังเกตดู
อย่างแรกก็คือ
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนจักรยานอ่ะ
แล้วพอสักพักหนึ่งผู้ชายจะค่อยๆไปอยู่ข้างหลัง
จักรยานซื้อที่ที่ร้านจักรยานนี่ครับร้านมอเตอร์ไซค์ก็จะไม่มีขาย
เออ
สมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ
เอาต่อต่อจะไม่จะไม่จะไม่ขัดละ
อ๋อเป็นผู้หญิงแบบเป็นช้างเท้าหน้า
ผู้หญิงนี่เป็นล้อ
ถึงไหนแล้วนะ
อ๋อ
หน้าฮะ มีอะไร
จักรยานจักรยาน
อ๋อ ไอที่ผม
แต่ชายกับผู้ชายเป็นล้อหลัง
ใช่เพราะว่าถ้าเจออะไรเจอท่อเจออะไรผู้หญิงลงก่อนขอบคุณ
อ๋อครับพี่
อย่าเบรกเดี๋ยวกูงง
มาก
ครับผมแต่สำคัญนะ
เอาพี่
ทีหลังไม่ต้องกินโบตันก่อนมาปั่น
อ่าโอเค
เอฟไปห้าสี่สามสองครับ
จักรยานนะไม่เอานะ
อ๋อ
ครับผมก็อย่างแรกคือย้ายออฟฟิศมาใกล้บ้านเพื่อจะ
ผู้หญิงเป็นล้อหน้าต้องเป็นจุดที่มันเป็นล้อที่ต้องพาไป
อืม
ขี่จักรยานไป
พี่คะตอน
อ่า
อย่างแรกก็คือประหยัดค่าน้ำมัน
ปั่นแล้วแบบว่าได้ยินเสียงเพลงอะไรเงี้ยมีอาการ
ได้เองก่อนเลยก่อนโลกจะได้เนี่ยเราได้ก่อนแล้วนะ
อืม
ขี่จักรยานเนี่ยสมาธิดีขึ้น
อืม
โลกยังไม่ได้เลยเราได้อีกแล้ว
ปั่นไป โดนผู้หญิง
ได้อะไรอีกอะ
เอาใจเย็นไง
แซง โดนหญิง
ใช่
อ๋อ
แซง
มี
เออ
อะใจเปล่า
สมาธิมากขึ้นใช่ไหมแล้วก็ทุกอย่าง
เออ
อ้าวถามพี่ๆเขา
ช้าลง
อันนี้มันได้คนเดียวอะเนี่ย
ดูว่าเนี่ยพี่กบ
ไม่ได้กับ
อ้าวก็
เวลาปั่นเนี่ยนะ
ส่วนรวม
อันเนี้ยคือได้ส่วนตัวตรงๆ
จ้ะ
คนอยู่ท้ายเนี่ยออกแรงมากที่สุด
แต่ทางอ้อมเนี่ยโลกได้เพราะว่า
เห
อืม
ผมไม่ติดเครื่องใช่ไหม
รอ
ใช่
เออ
ไม่
ในระหว่างที่
ใช่เหรอคะพี่
เผาผลาญพลังงานใช่ไหม
คนหน้าเนี่ยฮะไปในระยะทางเวลาประมาณ
ผมไม่ได้เอาน้ำไปรดดินให้หมาเย็นแบบคุณนะ
อ่าทำไง
สามสิบถึงสามสิบห้ากิโล
ผม ขี่จักรยาน
คนที่อยู่ท้ายสุดนี่จะประมาณสี่สิบนะ
<laughs> หมาที่บ้านตายเหมือนเดิม
โอ
เอา
แต่ว่าแอร์
้
ดี
แอร์เนี่ยผมจะตั้งตั้งเป็น
โอ้ ตาย
เราเป็น
เวลา
แล้ว
พวกกวาดเก็บใช่ไหมฮะ
พอถึงประมาณสัก
โอ้โหทฤษฎี
ตีสี่เนี่ย
ๆอืม
แน่นน่ะ
รีโมทแอร์ผมจะดับอัตโนมัติ
ทฤษฎีแน่นน่ะถูกเป๊ะ
แล้วผมจะใช้พัดลมรีโมท
ทำจริงได้ไหม
อืม
ก็เปิดปุ๊บพัดลมก็จะเป่าแอร์ให้มัน
ดี
ไม่ได้เกี่ยวกับค่าไฟโดนตัดว่างั้น
มีใครมีประสบการณ์ปั่นทริปนี้ที่แบบ
เกี่ยวสิ
ที่ที่มันดับตีสี่อ่ะ
ที่เก็บมานินทาอย่างนี้บ้างไหมคะขออนุญาตขอฟังเสียงหน่อย
ไม่ผมใช้รีโมทตั้งเวลา
อ๋อไม่ได้โดนตัดไฟว่างั้น
ได้ไหมคะ พี่ดาเนี่ยโดนไปเต็มๆแล้วคนหนึ่ง
โดนตัดอันนั้นไม่เกี่ยวคนละเรื่อง
ดมยาแล้วว่ะคิดดูดินู่นน่ะหันไปดูดิ
ก็อันเนี้ยเป็นวิธีลด
นั่งดมยาดมแล้วอะ
ค่าใช้จ่ายให้ตัว
โอ้โ
แย่
เองก่อนอันดับ
ห
แล้ว
แรกแล้วก็ช่วยโลก
อืม
เมื่อกี้ท่อไอเสียทำงาน
ได้อย่างชัดเจนที่สุด
อืม
หนัก
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้
จบได้ครับ
อยู่ในระบบ
ค่ะ
เฉียดร้อยแล้วเนี่ย ปั่นเร็วมากนะฮะ
อ้าว
เหมือนกับจักรยานนี่เหมาะสำหรับสูงอายุ
เดี๋ยวสิกำลังพาดพิงใครอ่ะ
อ๋อนี่ไง
เออ
อ๋อ
เออพาดพิงใครอ่ะ
ฮะ ไม่ อะไรโดนแย่งแล้ว
เอา
โดนแย่ง
นี่
<laughs> โดนแย่ง
มาทำให้อยากแล้วจากไปเนี่ย
พี่แต่ระหว่างปั่นมาเนี่ยผมเจอ ป้าคนหนึ่งเขาแบบมาเหมือนแบบรถขายของอ่ะ
อ่าฮะ
ขายของเป็นรถกระบะจอดอยู่ข้างทางอ่ะ
แล้วเขาขายอะไรครับพี่
เขาตะโกนเขาตะโกน
ว่า
จะปั่นไปไหนกัน
แล้วเราตอบว่า
ผมก็แบบเงียบๆน้องข้างก็บอกปั่นไปเที่ยวค่ะอ๋อกูฝากไปคนได้ไหม นี่จริงๆข้อลมเสียเลยจริงๆให้ตายเถอะ
ฝากใครอ่ะ
เพราะอะไร
เขารถเขาไปไม่ได้ เขาตะโกนบ่นใหญ่เลยเมื่อกี้
อ๋อ
ไอเราก็โอ้โห
อันนี้อันนี้เกี่ยวอะไรกับโลกโลกร้อนไหมครับ
ไม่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 เกี่ยวอันนี้เราเล่าถึงเส้นทางที่เราปั่นมาเจออะไรบ้าง
อ๋อ อันนี้ใครถามแล้ว
เออผมผมอยากเล่า
เออผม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 ขออนุญาตตอบเลยนะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ในใจอะป้าคนนั้นก็จะบอก พาพ่อไปด้วย
เออ
ไอ้ป้าเข้าใจดีขนาดนั้นเลยนะ
เนี่ยแล้วพี่ก็มาด่า
รำคาญมานานแล้วกะฝากรอบนี้แหละ
แล้ว แล้วพี่ก็มาด่าต๊อกเนี่ยต๊อกก็เสียใจเห็นไหม
ไม่เป็นไร
ใครด่า
พี่เขาด่าต๊อกเมื่อกี้
ไม่ใช่ ป้าเขาพูดอย่างนั้นจริงๆนะ
ครับ
อ่ะ
แกเบื่อผัวแก
ใช่ใช่เฮ้ยแต่แกอารมณ์เสียจริงๆบางคน
เอ้ย
อยากให้ผัวไปออกกำลังกายไปปั่น
เขาอยู่ในกรุงเทพนานเนี่ย
อ๋อเพราะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
จักรยาน ไม่ได้ออก
โอเคเราถ่ายรูปกันเถอะ
โอ้โห
ไม่ได้
ลักษณะนี่ ใครที่อยู่กลางวงให้รีบหลบเลยนะฮะรีบหลบอะครับกลางวงครับ
เออลักษณะว่าไม่ได้มาด้วยกันหรือไงกันเนี่ยฮะ
ปั่นเพื่อความสงบลบ
เดี๋ยวขอ
อ่ะตกลงตกลงไม่มีใครไปปั่นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมีทานอาหารด้านหลังนะคะ เพราะว่าเขาจะเตรียมอาหารไว้ให้ด้านหลังนะคะ แต่ว่าตอนนี้ข้าวกำลังมา
กำลังหุงกำลังหุง
เพราะเขามา เพราะเขามากับรถเขามาช้ากว่าเรา เราเนี่ย เอาน้ำลูบท้องก่อนดีไหมคะพี่ <laughs> มีค่ะมีมี save กำลังไว้ปั่นกลับอ๋อมีการ save มีการแนะนำว่าให้ save กำลังไว้ปั่นกลับ พี่ๆปั่นกลับกันหมดเลยหรือเปล่าคะเนี่ย หมดเลยไหมคะ หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องปั่นกลับพร้อมกันทั้งขบวนนะคะ
อ่าแล้วเขาไม่เข้าตลาดใช่ไหม
เอ่อใครอยากจะอย่า
กินข้าวก่อน
หรือใครจะช็อปยาวคะ
อ๋อ
เราเจอกันที่นี่ตอนบ่ายสอง ใช่ไหมคะ บ่ายสอง ช็อปแล้ว เดี๋ยวเรากินข้าวแป๊บเดียว เดี๋ยวเราไปช็อป ใช่ ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนัดจุดที่หน้าตลาดกันว่า ว่าจะจุดตรงไหน เพราะว่าจริง ๆ ตลาดมันไม่กว้างมาก ค่ะ เรามีที่จอดที่หน้าตลาดกันไว้ให้ ใช่ คือคืออบตของบางน้ำผึ้งเขาเตรียมวุ้นไว้ให้ เขาเตรียมของดีของเขาที่เนี่ย
อ๋อ
ไว้ให้คณะเราทั้งคณะ ทีนี้เขาเตรียมที่จอดจักรยานไว้ให้ ถ้าใครเป็นห่วงจักรยานเดี๋ยวกบจะให้ไอเด็กชุดดำมันมันเฝ้าไว้ให้ <laughs> โยนชาวบ้านเป็นเรื่องของเรา
หนักแล้วหนัก
งานถนัด ก็
เอ่อเราจะไปจบที่บางน้ำผึ้ง
ค่ะ
นะครับไอ้ที่อบตบางน้ำผึ้งเนี่ยเขาเอ่อทำที่จอดเอ่อผมพูดผิดเขามีที่จอดจักรยานให้นะครับ
กันค่ะ
แล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่ของเขาดูแลให้เรานะครับ
ค่ะ อ้าวแล้วคณะบางคณะไปแล้วเหรอคะ
เขาคงปั่นเล่นกันแถวๆนี้แหละครับแคเรียเขาคงปั่นเล่นกันแถวๆนี้แหละครับนะฮะ
แคเรียปั่นเล่นใช่ไหมคะ
นะครับครับ
ข้าวไม่กินเหรอคะ
เขาอาจจะปั่นในสวนนะปั่นในสวนนะ
ปล่อยเขา จะไปไหนก็ไป จะไปไหนก็ไป